สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวมื้อนี้มากับหมอลุงตามเคยครับมามึงงัว อ่าออกลูกน้ำกันนะครับท่านผู้ชมเป็นงัว ลูกแรกเล่นบ่ครับลูกแรกเนาะผสม เค เอฟ สามหนึ่ง ครับท่านผู้ชมตอนนี้กับผงเหี่ยวแตกแล้วนะครับเนาะ ข้าวนมนี่ใหญ่แห้งครับเดี๋ยวซูมให้มึงครับท่านผู้ชม คุณครับ แตกกระโดนไปครับข้าวนมตอนนี้ครับ ประมาณจัก สิบยี่สิบนาทีเนาะ นี่ครับตัวใหญ่แห้งนะครับส่วนสูงนี่ผมข้าวมันก็ข้าวเลยสิเกือบจะร้อยหกสิบเลยแหละนะครับเนาะ สูงนะครับเนาะขาใหญ่ดีนะครับเนื้อหนังดีดากนี่กลมมับเลยแหละนะครับเนาะ นี่ครับ ไปไหนเนาะครับมาลุงเสียงคน <laughs> นี่นะครับนาเจ้าของเพิ่นนะเที่ยวพอเพิ่นอยู่ในป่านะครับเนาะให้เที่ยวอยากได้ว่าเพิ่นถามเสียวนะครับเนาะ <laughs> นี่ครับอยู่น้ำบ้านตะปองนะครับบ้านเราจันเด้อครับตำบลดงแดงอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่ครับ ผู้เจ้าของว่าก็เลยฮะนี่นี่กำลังสิออกขอดอยู่แต่มึงว่า สิได้ตัวเมียตัวผู้ครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ
แต่มองอันนี้ไปคล้องไว้ดัง
นะครับเนาะเดี๋ยวสิมามึง อ่าหมอลุงเพิ่นเอางัวออกลูกน้ำกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเขาซ่องกันที่แรก แม่ใหญ่แห้งครับท่านผู้ชมสูงแห้งนะครับเนาะลูกแรกพร้อมเคฟสามหนึ่งมาลุ้นพร้อมกันครับว่า ได้ตัวแม่ได้ตัวผู้สี สวยงามพอไหนนะครับเนาะจองไว้ได้เลยบ่นะครับเนาะ
ไปไรไหม
เข้าไก่ตีมันตีนะครับปรุงมันแตก
เราไม่
มึงข้าวนมเลยครับใหญ่ใหญ่ใหญ่แห้งนะครับแต่ว่าง่วงก็ตื่นซ่องหน่อยหนึ่งนะ มันยานซ่อง
เร็วเร็วเร็ว ไปเร็วสุราเร็ว สุราเร็ว สุรามา ลา เร็ว สุราครับผม
คนตะของขับมันมากับ แต่งเนื้อทาย
ขับเลย
อันนี้เด้มาลูก มันก็เพิ่งเก็บของเนาะ มันก็ถอยออกมาคือเก่า
อะไรวะ เนี่ย อันนอกเลยครับ
เอาเอาไม้นั่นออกก็เสียงล่ะบ่ดึงไม้นั่นออกก่อนเออนั่น
นี่ครับเดี๋ยวให้ชมภาพไปยาวนะครับบ่มีดนตรีประกอบเลยมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมสิจมมาบางคนก็จมมีดนตรีประกอบก็จม <laughs> นะครับเนาะเอาเดี๋ยวให้มึงแบบบ่ต้องมีดนตรีประกอบเลยครับเนาะ เออบ่บอกก็จมบอกก็จมนะครับเนาะ <laughs> นี่นะครับเนาะ เตรียมตัวแล้ว ผสมน้ำยาพร้อมมา
ผมยาขาเชื้อครับ
ลง น้ำยาฆ่าเชื้อ อืมว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นมีสูตรติดแล้วเนี่ย
แม่นอยู่
เดี๋ยวนี้มีสูตรแล้ว <laughs> นะ
ไอ้เหี้ยออกออกตัวนี้ ได้อาบน้ำไหมตัวนั้น
นี่นะครับเนาะผู้เจ้าของว่าเพิ่นนะครับมาเที่ยวผู้ใดขี่ผ่านมาทางบ้านอาจารย์อยากได้ว่าเพิ่นก็พุ่นครับมีแต่ตัวงามใหญ่ดีครับในคอกเพิ่น นะครับเนาะตัวนี้เป็นลูกตัวใดนะครับตัวนี้
อันนี้คือลูกจำบ่ได้
จำว่าได้
ครับ
เอามานะครับตัวตัวผูนมาเนี่ยครับเนี่ยตัวผู้
แม่นเดือนเดือนเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งแม่ผสมแล้วพร้อม พุ่น
แม่กำลังจะขึ้นครับท่านได้สม
ครั้ง โอ้ท่านผสมขึ้นแล้ว
ตรงนี้ครับ
โอ้
เดือนเดียวขึ้นเลยไหม
เดือนเดียวขึ้นเลยไป แต่ว่าแม่นี่แหละครับแม่สำคัญเพิ่นว่านี่แหละ แม่นี่แหละครับเนาะที่ว่าผมมาจอบมึงได้ดูนะครับเนาะหลายเดือนแล้วดิเห็นท่านผู้ชม นะครับอยากได้ของเพิ่นแห้งนะครับนะแต่เพิ่นบ่ขายดิ <laughs> นี่นะครับแม่ใหญ่ๆครับท่านผู้ชมสูงแห้งนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวมึงผ่านไปยาวๆครับท่านผู้ชม
หมอ ขัดอีกวะหมอ ฮะ ยังไง
อะไร
อีกวะอีกวะ
เอาแค่นี้ยากไปนะว่า
เดี๋ยวจะไปมึงเพิ่นเอางัวลูกมาลุ้นพร้อมกันครับคุณผู้ชมว่า สิได้ตัวแม่หรือตัวผู้นะครับเนาะ หมอลุงเชิงคนนะครับเนาะ <laughs> เอานะครับเนาะ เอาแล้วติหมอ
ฮะ
แล้วติเลยเอาติ <laughs> ทีแล้วไว้เถอะดอก อันนี้เป็นเชือกวิเศษนะครับนะคือจังในหนังวันเดอร์วูแมนนะครับเนาะ
โอ้ยจะทำหมดแล้ว
<laughs>
อาจารย์แล้วเบาดีเนาะอาจารย์
นี่ครับผู้
มันอยู่ข้างหน้าเลยครับหัวมาไปจะอันหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องจัดก่อน
ฮะ
มาอยู่แต่ต้องจัดไม่กัน
หัวอวยมาแล้วเนาะ
มาจะต้องจัดไหม
อืมเดี๋ยวจัดท่าไม้ติจัดกระบวนท่าไม้ก่อนนะครับเนาะ
ไม่ได้เราบุ้งแล้วมาติดูสิว่า
เนี่ย
ว่าไปตัวได้ตัวหมอบ่หูน้ำมาติ หาหน่อยๆที่ตัวเมียละ หาหน่อยก็เมีย
หัวเมียติ
จักเดี๋ยว
อืมจกขาสิหูได้บางหัวเมียหัวผูนะครับเนาะ
อ๋อมันขาน้อยเลย
เอาติ
หน่อยตัวเมียที่
นี่ครับท่านผู้ชม
มาได้ป่ะเนี่ยใช้สีดึง
อ่ะนะครับเนาะได้มัดขาแล้วเกี่ยวขาแล้วครับเนาะ
ดึงดึงค่อยๆนะ
เดี๋ยวสิ
อยากให้เพิ่นมาเห็นลูกเพิ่น
<laughs> นี่นะหมอลุงเป็นคนผสมเองนะครับเนาะเดี๋ยวมาผมออกให้พร้อมนะครับเนาะ อยากได้มึงลูกพร้อมว่าได้ตัวเมียตัวผู้ เหนียวแตกแล้วนะครับเนาะหงเหี่ยว
ย้ำนะ
นะครับเริ่มนะครับเนาะ เอาขาเริ่มออกมาแล้วนะครับขาหนึ่งแล้ว
ดึงดึงแค่นี้วะดึงแค่นี้ มันสีขาว พอแดงแม่แดงออกมาขาวเลย
<laughs> ผู้เจ้าของก็ <laughs> ผู้เจ้าของกระลุนไปแห้งแล้วเดี๋ยวนี้
เอาดึงเลยครับ
<laughs> นะครับออกมาแล้วครับคุณผู้ชม
ตัวเมียอีดอก
ดึงเลย
เห็นไหม ออกมาแล้วนะครับเนาะ
เอาดึง
มาอีหลาออกเร็วมา มามา
เดี๋ยวด้วยเดี๋ยวด้วยเดี๋ยวด้วย แป๊บนึง พอดึงเสียงพอดึงเสียงดึงอันนี้มันมีแห้ง
เออดึงเชือก
เดี๋ยวเดี๋ยว พอดึง ดึงเลยดึงเลย
มาแล้วครับท่านผู้ชมแดงใจไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาดึง เดี๋ยวเลย เอาดึง
บืด บืดเอา
ดึงลงครับดึงลง
บืด
ดึงลง ดึงอีก ดึงเลย ยากครับ ตัวขาเบี้ยงเอง เดี๋ยว อะไรเนี่ย
สไลด์สไลด์ สไลด์ไป
ขวานี่
โอ้แดงงั้นแดงครับ คอขานคือตัว แดงใจไวเลย
ที่ว่าขาใครเยอะนี่ขาดไม่ได้หายใจหรอก
อ่าตัว
หายใจได้แมน
เป็นคุณหมอ
ครับผม
คือหมอตัวแมนวะ
ยักแล้วครับอยู่ข้างในเนาะ
<laughs>
อ่ะพอแล้ว
ไปมากาดึงแห้งมา
ดึงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฝ่าเลย
ขาหน่อยตัวแม่
เอาดึง
มาแล้ว
เลย
น่ารักจังเลย
ผู้ดึงดึงจับมองว่ามองว่า
น่ารักจังเลย
พอเราดึงดึงสองขาป่ะ
โอ้มาแล้วนะครับ
ดึงสองขาเนี่ย
มาเด้อล่ะเด้ออุ้ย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 ตายอุ้ย
โอ้นะครับเนาะ
โอ้โหแขนขายาวมากเลย
แดงใจวายเลยครับ ได้ตัวแม่ครับท่านผู้ชม
ผู้
ใส่ตัวผู้ดิ
ไอ้ตัวผู้อีกคือเก่า
เฮ้ยนะ
หมัน
โอ้แดงใจวายเลยนะครับเนาะ
หมาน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 แต่
แล้ว
ขาหน่อยๆว่าแม่นสิโตแมวแม่นติ
ตัวผู้เด้อเนาะเนาะ
ผ่านนะผ่านนะ
เอาขามาลาขามา
ถามมาถามมา
เสร็จจกปากออก
ตกแล้วพ่อใหญ่รอเพิ่น
ยกไปยก
งามค่ะพวกตัวนี้
งาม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 เออเอาเอาลูกล่อๆนี่ล่ะ
รูปร่อพวกตัวนี้สีเขาน่ะ
ยกปาก
เอาขามาจก
เอาปากไป
สูงไหม
เออมันแห้ง
มามาจัดการปากนะ
จบแล้ว จบกันละ นี่เหมือนผ่าน
พลาดเลยนี่ใช่ไหมไพ่บ้าง
ตำหมด
ฮะ
แม่มันมาเลี้ยรถ
เป็นหยังเฮ็ดหยัง
ไม่พลาดใช่ไหมหน้ามันนี่ไม่ออกหมอ
อาจจะฟ้องเขานะคะ
ฮะ
จับนี่จับนี่
เขาเจ้าว่านั่นคือเฮาดีนะ
เอา เอาเอาเฮ็ดคือเด็กน้อยเถอะเนาะเอาเอา
อ้าว อ่า
ตั้งตั้ง
ป้าตัวยาวค่ะแข็งเหรอ ตัวบักไงของยาว
แม่มันหอดฟินแลนด์เด้องัวกูตัวนี้ เอาไก่ดีเด้อหมู่
บักทึกบักทึก
เพื่อนนั่น
สองตัวเลย
แดงใจวายครับเลย
เจ็บก็เศร้าจริง
เก็บบางหันไหมบางสามสี่โมงเลย
นี่ล่ะงัวเศรษฐกิจ
นะครับลูกหัวลุง นี่นะครับเนาะ
เอาเขาเจ้าว่าแจ๋ตีนแต่คือสมัยโบราณเขาดีแม่นบ่
บ่แก่เลยปอง อย่าไปแก่
เออ
เอาแก่ดอก จะมา
อืมตัวนี้แหม
ทู
เจ็ดออกได้ของเจ็ดออกให้มันแห้ง
นี่
เอาเอา
อีกจังน้อยกับเมีย
ตักตักตัก เดี๋ยวให้หมอเราฉีดยาฉีดหยังให้แม่มัน
ว่าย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  เฮ้ย ใจเย็นบักกัน อ่ะ
เขากี้พะนะเขาว่า
นี่ครับท่านผู้ชมครับลูกอ่า เค เอฟ สามหนึ่งครับท่านผู้ชม
บักกาแฟปะ
เป็นสายพันธุ์ของ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับแม่ก็ถือว่าตัวใหญ่พอสมควรนะครับเนาะ ลูกก็ตัวใหญ่เติบอยู่นะครับเนาะแดงเข้มบ่มีด่างบ่มีหยังเลย นะครับได้ตัวผู้ครับท่านผู้ชม
นั่น
ตัวน่ะบรรลุนยาวตัวแม่
สีนี่มันมังสีเว้ย
สีนี้ไม่ฟิวนะครับเนาะมึงสีใส่นะครับ ใส่กันกับอยู่หน้ากล่องเลยครับท่านผู้ชมต่อกันเลยนะครับ แดงจนเข้มหมดละ
ดำเม็ดบักขามเลยนะ
นี่นี่แหละเม็ดบะขามมันว่าครับ
อืมเนี่ย
เข้มปัดเลยนะเพื่อน
บ่
อ่า
ถ้ามีผู้ใดเฮ็ดเลย
เฮ็ดเองสิ
เมื่อนั้นผมไข่ตัดเองหรอกเมื่อนั้น แต่ว่าตัวนั้นเมื่อไหร่ตัดไม่เลย
เอาไปยัง
มาห้องแล้วนะครับเนาะ
ต่อมาแต่ใหญ่ๆ
มาซ้ำนี่ห้องอะไรฮะ ฮะ บาย
ยายกัน โอ้ยสุดแสบเนาะเป็นหวัด ผู้ใดซื้อจับละเตีย
อ๋อมันจะลูกมันจะลูกแลนแหละครับนี่ <laughs> นี่ท่านผู้ชมครับมามึงนะครับเนาะมันภาพบรรยากาศนะครับงัวออกลูกน้ำกันครับท่านผู้ชมฝากท่านผู้ชมนะครับกดติดตามให้กันนะครับกับช่องรอน เทิดพงศ์นะครับเนาะเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับที่หาเบอร์หมอลุงเดี๋ยวผมจะขอเบอร์เพิ่นให้นะครับเนาะในคลิปเลยนะครับเนาะเดี๋ยวให้มันบอกเบอร์ <laughs> มีแต่เลขสี่ป่ะครับ <laughs> เดี๋ยวเบอร์หมอกันเลยนะ เดี๋ยวมึงใกล้ๆท่านผู้ชมมา นี่นะครับลูก เค เอฟ สามหนึ่ง อ๋อ งาม
นี่ล่ะเอิ้นหมอแล้วมันจังบ่เจ็บโดน
ตามตะของคุณแล้วดึงไปต่อเลย
ตัวนี้
ปล่อยได้ไปดิคุณหมอ
ฉีดยาไป ฮะ
ฉีดแล้วแล้วฉีดแล้ว แล้วฉีดยาให้แม่ ตัวผู้อีกสิ
ตัวผู้ใหญ่
ครับเดี๋ยวเสียวแมวออกมานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวแมวมาเลยได้เลี้ยได้ยังลูกมันนะครับเนาะลูกมันได้แข็งแรง เดี๋ยวก็มันเท้าน้องต่ออีกดินะครับเนาะตอนเอาน้องคือสีบริยุถ่ายดอกเด้อนะครับมาสีหอกยังไง <laughs> เคยดึงน้องออกมาออกมาน้ำจะเทียบมาลุง
น้องก็ต้องรอดให้มันได้เวลาไปก่อนเลย
ตี อืม
เออมันยากดอกน้องมัน หลอกย่ำไหนก็จังสั่นมัน บ่ออกเองเหมือนเราต้องมันสิออกกันละ
เฮ้ย ปักเด้อตัวนี้ นี่คือด่ะ
นี่ครับออกมือเขากี้พอดีตีตั้งชื่อว่าเขากี้ตี <laughs> มูลเขากี้พอดี อ่า
ไปเด้อ
เดี๋ยวให้แม่แปลนมากนะครับเนาะ
ไปออกไปเรียนหลงหลาไป
อืม
อ่าต่อไปเนาะ
นี่ครับเทียบสีลูกกับสีแม่ใส่กันมั้งนะครับท่านผู้ชม อ่าเข้มเป๊บเลย
ตามเลยที่ต้องหาอะไรอ่ะ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวถ้ามีไอ้ งัวออกลูกนะครับเนาะเดี๋ยวได้รุ่นสิพาไปรุ่นน้ำกันนะครับไปชมอ่าพันธุกรรมนะครับของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อ่าว่าถ่ายทอดให้ดูได้งามปานใดแต่ละตัวพร้อมนะครับเดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเรื่อยๆ นะครับฝากท่านผู้ชมนะครับกดติดตามให้น้ำนะครับกับช่อง รอนเทิดพงศ์ครับ เดี๋ยวมึงพาไปอีกก่อนครับเนาะตอนนี้ก็แม่มันก็กำลัง เลี้ยงลูกมันอยู่นะครับเนาะ เป็นธรรมดานะครับเนาะ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากให้ไปทายงัวให้นะครับก็ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า สี่ ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ หก นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้อยู่ทางคำอธิบายอยู่ใต้คลิปพร้อม นะครับสำหรับอยากติดต่อช่องรอน เทิดพงศ์ก็โทรมาสอบถามได้นะครับเนาะ นี่ครับลูกไส้หมอลุงนะครับนะท่านผู้ชมตัวนี้ โอ้ยจะมาเอาพุ่งอย่างผ่านกล่องแถวนอกบัดนี้
ที่ลูกเลยไหม
เอาที่ลูกไว้แทะลูกขึ้นย่างแล้วบัดนี้ อ่าเดี๋ยวคนที่ลูกขึ้นแลนแล้วนะครับท่านผู้ชมบัดนี้ว่า ช่วงที่อยากจะติดต่อเบอร์หาหมอลุงนะครับเนาะก็สามารถโทรมาหาเพิ่นได้ที่เบอร์ได้ครับบอกท่านผู้ชมนะ
อ่าติดต่อได้นะครับเนาะที่เบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าสามศูนย์แปดศูนย์สามสี่ห้าเจ็ดนะครับผมติดต่อได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ
อืม อ๋อนะครับเนาะรับผสมพันธุ์งัว
อ่าสมพันธ์ง่อยครับ
ผสมพันธุ์คนพร้อม
ครับผม
<laughs> เอาไปนะครับเนาะอ่านะครับนี่นะครับหมอลุงขอบคุณหลายนะครับครับ
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
อ่า นี่ขันเป็นตัวแม่ใครในอยู่
รอคือพอเหรอเนาะ
หน้าตาคือฟอร์มเลยวะ
เนี่ยงัวบ่ให้ของ เจ้าของมันเขาไปจับเขาไปบายเลยนะครับเนาะเพอเลี้ยงดีเลี้ยงดีขนาดละท่านผู้ชม หางัวหาหยังให้กินนะครับเนาะมันเลยคุ้นชินกับเจ้าของ
หนาดุชิบหายเลยบางเนี่ย
จ้า เอาป๊อปเรียก เร็วไปไปแล้ว เจ้าของกลับบ้านเดี๋ยวลากลับบ้านมืดไปเร็ว เร็วเร็วป๊อป เร็วป๊อปมึงกลับบ้านแล้วน้องวัวออกเลยเด้อ
ถึงแล้ว
บอกบอกคุณบอกไปคุณจะกลับบ้านหลังบ้านสองกำมัง
เดี๋ยวเรียกเพื่อเสียง
ตัวเถิกคือเก่า บักท่านว่ากับตัวเถิก อันนี้เขาบอกมากับตัวเถิก ที่ได้สีดำแย่ใสวะ
นี่เขาเอิ้นนี่ไงเม็ดปลาขามนี่แหละ
แดงเม็ดบักขามมาดิ
ขันเป็นตัวแม่นะจาน
ทำเป็นตัวแม่เนี่ยว้ายนะครับเนาะคู่นี้
ตัวแม่จานนี่ติงคิงมาเลย อันเป็นจองมักสีอยู่แล้วไหม
แม่นเนี่ยกำลังหาสีนี่เลยเนี่ยเฮ้ยสุดยอดเลยนะครับเนาะ นี่ตัวแม่นี่
เล่งอยู่แล้วสีเนี่ย
ผู้ใดขี่รถไกลไปไกลมากนะครับเร่งดีครับตัวนี้นะครับเนาะเขาจะเต่าทำงวนที่ออกลูกมือใดนี่ท่านผู้ชม ตัวนี้งามแห้งท่านผู้ชม นี่นะครับอยู่ในขอกมันมีแม่ก็งามเพื่อนครับท่านผู้ชมแม่นั่นก็ ติดโบสพุ่นละ
หัวก็หัวได้ฉีดยาเดี๋ยวคนจะเอาออกมามันเรียกถึงมันอยู่
เดี๋ยวมื้อนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเนาะฝากท่านผู้ชมกดติดตามให้ช่องรอนเทิดพงษ์นำนะครับเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้พบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ